โชคเทวดาคนเกิดวันเสาร์ปี 2567 พระราหูเสวยให้โชคให้ลาภนะครับตำแหน่งเด็ดอายุ 30-41 ปี ปีจร 27 35 43 51 59 67 75 ปี เกิดวันเสาร์เดือน 1 ปีชวด มาดูเทวดาเสวยจะให้โชคอย่างไรนะครับ เกิดวันเสาร์ 7 1 2 3 4 5 6 เดือน 1 2 3 4 5 6 7 1 ปีชวด 1 2 3 4 5 6 7 เทวดาเสวยคือพระราหูคนเกิดวันเสาร์อายุ 30-41 ปี บริวารอายุเดชสี 2 เป็นสี 2 3 4 5 6 7 1 เกิดวันเสาร์ 6 ชี้มาที่ 4 ตัวทำงานคือ 5 กับ 6 5 เกี่ยวกับอะไร ราชา 6 ธงชัย 5 มาตา พันธะญาติทรัพย์ครอบครัวทัศา 6 โภคา ปุตตะบุตรบริวารการเสี่ยงโชค คู่กับทาสีนี่เป็นโชคของคนเกิด วันเสาร์เดือน 1 ปีชวดเทวดาให้โชค คนเกิดวันเสาร์ปี 2567 พระราหูเสวยอายุ 30-41 ปีตำแหน่งเด็ดอำนาจหน้าที่ปีจร 27 35 43 51 59 67 75 ปี ขอให้โชคดีนะครับ